สวัสดีครับสวัสดี FC ผู้ติดตามทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับน้ามอสนะครับช่วงบ่าย 3วันนี้มาตกไม้ตาย ชิงสั้นเอาเกาะเสื้อเฉย <laughs> นะครับผมทุ่นก็จะเป็นทุ่นสปิ๋วธรรมดาเรานี่แหละนี่นะครับผมนี่ นะครับเดี๋ยวมาดูกันวันนี้ตะเพียนหวดเหยื่อแล้วนะครับผม แดดกำลังดีส่องหน้ากำลังโดนนะครับผมวันรับแดดไปเต็มๆนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวมาลุยกัน
4 โมงแล้วพี่
ตอนนี้เหยื่อก็พร้อมแล้วไป นี่ครับนี่ก็เป็นการใส่เหยื่อนะครับลำแต่งของเราที่ผสมมาแล้ว ก็ไม่ใช้ชิ้นใหญ่เท่าไหร่ก็พอดีๆนะครับเป็นชิงสั้นๆนะนี่ ชิงสั้นๆต่อจากลูกหมุน มีตะกั่วเม็ดหนึ่งตะกั่วเม็ดกำหนึ่งนะครับเม็ดเดียว นี่เม็ดเดียว เลื่อนขึ้นได้เลื่อนลงได้อันนั้นเป็นทุ่น นะครับผมเดี๋ยวตีออกไปเลย ตะเพียน นะครับ ปล่อยลงถึงพื้นแล้วก็รอนะงานที่รอคอยครับ ตะเพียนนะครับเริ่ม แผงฤทธิ์แล้วนะครับช่วงนี้ตะเพียน เริ่มแผงฤทธิ์กับ เรียบร้อยครับผมตะเพียนน้อยเริ่มกวนเหยื่อนะครับผม ช่วงนี้ก็ต้อง นี่ครับไซส์แบบนี้ เบ็ดจินุเบอร์ 0.8 เบอร์ 1เนี่ยใช้ดี นะครับตะเพียนน้อยเริ่มพระจันทร์บานแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ตะโกก็ห่างตัวไปตะเพียนมานะครับผมมา กด นี่นั่งแป๊บเดียวกดไป3แล้วโอเค นี่ครับ พอ เหยื่อลงถึงพื้นตั้งทุ่นได้ก็รอเลยรอสับเลยตะเพียนนี่ถ้าเข้าก็ยกฝูงมาเหมือนกัน ตะเพียนนะ ตะโกก็ปะปนกันนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะทันตะเพียนหรือเปล่ามันเป็นชิงจังหวะนะครับตอนนี้ ปลาก็ค่อนข้างเริ่มรวมๆแล้วเป็นชิงจังหวะทั้งหมด ทุนตั้งสูงมากนะ ตอนนี้มัน ยกเหยื่อขึ้นมา ถ้ากดไหลๆนี่ใช่เลย อยู่ ตะเพียนนะครับทุกคน ก็ไซส์ดีเลยนะครับ นี่ ตะเพียนไซส์สวยๆยกได้เลยตัวนี้ไซส์ฝ่ามือนะครับมาแล้ว ท้องอ้วนๆเลย เยอะมากนะในลำชีเนี่ยตะเพียนนะครับผมนี่ ไซส์เต็มปากนะ อ้วนเป็นเลยอ้วนคือมีแท้
ดึงลงไปสองคอพี่เลย
หนึ่งสองข้อ
เดี๋ยวมินมินทำนี่แหละ
นี่ ไซส์นี้เลย ครับ ปั่นแล้วไป นี่ครับโยนไปประมาณนี้ตำแหน่งเดิม ปล่อยทุ่นไหลไปเลย นะครับปลาตะเพียน จะเข้า ดีนะเดี๋ยวผมขอขยับกล้องนิดนึง ก็ปล่อยทุ่นไหลไปเลยนะครับผม
อุ้ย
มันจะลงตำแหน่งพอดี ตำแหน่งที่เราตั้งทุ่นไว้อะ สวยสวยนะเนี่ย ขยับขึ้นมานิดนึงถอยหลังขึ้นมานะครับให้มันพอดี พอทุ่นตั้งได้แล้วก็จะสวย นะครับผม นี่ก็ตำแหน่งทุ่น ถือคันไว้เลยก็ได้นะเพราะว่าตะเพียนเนี่ยยังไงก็ไวอยู่แล้วต่อเหยื่อนะครับผมถ้าได้เข้าแล้วนี่ยกฝูงเหมือนกันตะเพียนนะ อันนี้พูดถึงเรื่องตะเพียน เดี๋ยว นี่ครับ ตกปลาตะเพียนนี่เข้าแล้วนะครับตะเพียนยกทุ่นขึ้นมาแล้ว ยกทุ่นแล้ว นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะกดหรือเขาจะถอน ถอนก็สับได้กดก็สับได้นะตะเพียนนี่กดกดกดรู้สึกว่าจะกดลงเยอะเลย นะครับ เดี๋ยวมันลุ้นกันตัวนี้เข้ามากินเหยื่อแล้ว นี่ ดูเหมือนว่าจะกดยาวนะ นี่นะครับเริ่มละเล็มละ นะผม ต้อง รอสับอย่างเดียวถือคันรอ นะครับตะเพียนนี่ไวมาก เป็นปลาที่ไวมากนะครับ เขาจะถอนทุ่นแล้วก็ อาจจะถอนก็สับได้ จมก็สับได้นะครับตะเพียนนะสำหรับตะเพียน ตอนนี้เขาเก็บเหยื่ออยู่ นะครับผมนี่ถอนละ ถอนจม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 ถอนนะ ไม่รู้ว่าได้สับหรือเปล่านะ ไม่ไปสักที ปื๊ดนี่ครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยดี นะครับ ก็สู้บ้างไม่สู้บ้างนะ นี่ก็เป็นไซส์สวยๆอีกตัวหนึ่งที่เข้ามานะครับเป็นการตกสปิ๋วแบบไม้ตายชิ่งสั้นนะนี่ตัวปลาก็ไซส์ฝ่ามือนะครับใหญ่ๆก็มีแต่ว่ามันไม่ทันพวกนี้หรอกนะครับผมเดี๋ยวรอดูว่าจะมีของใหญ่เข้ามาปนหรือเปล่านะ ประมาณนี้ ไป หัวจะปวดรอ จุดกระดิกสายยกๆหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำเป็นฝ้านะ ลงช้าสาย10 ปอนด์8 ปอนด์เนี่ยจะลงช้านิดนึง นี่ไหลลงไปแล้ว น้ำหนักก็จะพอดีกับที่เราโยนไปเลยนะครับผม ปลาก็จะเข้าเลยนะ อย่าถึงพื้นปลาเข้าเลยนะตะเพียนน่าจะชุกชุม ก็จะประมาณนี้แหละนี่ตอดตอดถอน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 ตอดตอด นะครับผม ขยะบิวมาอีกแล้วน้ำเริ่มเป็นฝ้าอีกแล้ว นี่ตอดเลย นะครับไม่รอตะเพียนแน่นอนตัวนี้ ดูสิ จะได้ตัวหรือเปล่า มา ลื่นปื๊ด ลื่นปื๊ด ลื่นอยู่ ตะเพียนนะครับ ก็ไซส์เดิมไซส์สวย นี่เข้าแล้วของน้องก็เข้านะครับโอ้โหเข้าข้างปากครับตัวนี้ไซส์ฝ่ามือนะทุกคน สวยๆ ไซส์สวยๆนี่กระชังของเราก็เอาโผล่น้ำไว้ ลงไปเรียบร้อย มาต่อกันเลยครับ นี่มีโยกหลอกหลอน ตะเพียนแหละตัวนี้ นี่ถอนทุ่นขึ้นมาสุดเลย จม ปื๊ดเลย ปื๊ดอยู่ตะเพียนตะเพียนนะครับไซส์ก็พอได้อยู่ครับ ไซส์ฝ่ามือเหมือนเดิม สับต่อเนื่องโอ้ตัวนี้อ้วนอ้วนเลย อ้วนตักเลย ตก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 โอ้โห เย็ดเค เอาสวิงมา <laughs> รถคันร้อนแล้วล่ะ เลื่อนปื๊ด ต่อแล้วเรียบร้อยเรียบร้อย คราวนี้เราต้องเข้าสวิง คราวนี้ต้องเข้าสวิง ไม่ไหว ยกขึ้นมาแม่งหลุด นี่ก็ไซส์สวยนะ นี่ก็ติดหมิ่นอีกนะ เดี๋ยว ยกขึ้นมาแม่งต้องเข้าสวิง โอเคครับตอนนี้ต้องมีสวิงมาเพิ่มนะเพราะว่าเราถ่ายคลิปเดี๋ยวบางครั้ง มันจะเหมือนว่าเรานี่ไม่ได้เตรียมสวิงมาเรามีนะแต่เราทำหลุดไปแล้วหนึ่งตัวเนี่ยเก็บหลุดอีกแล้วนะ โอเค ครับทุกคน ถอดยกทุ่นนะเขาเรียกยกทุ่น ปลาอะไร ถอนทุ่นหมดดอก แปลก ไซส์นี้เอง โอ้โห baby เลย นะครับโอเคเอาเก็บไว้ก่อนไซส์ทอด ตัวนี้ไม่ใช้สวิงนะ ยกทุ่นไปหมดดอกเลยนะแย่งเขาอื่นเขากินนะเนี่ย โอเคครับ โดนครับ ตอนนี้ปลาอะไร
ตะเพียน
ตะเพียน หรือกระมัง กำมังครับ ตัวนี้ ต้องคอสวิงหน่อย ยกโดด กำมังตัวและตัวที่สองหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับผม ตัวไซส์ฝ่ามือนะครับกำมัง ไซส์สวยอยู่ ตอดเล่นๆถ้ายกนี่น่าจะหลุดนะ โอเคครับ ครับแล้วก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับผม ปลาที่ได้ในวันนี้ก็ นี่ครับประมาณนี้ ไซส์ทอด นะครับผมได้ประมาณ 7-8 ตัว นะครับไซส์สวยๆโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า งานนี้ตะเพียน กำลังเข้าครับตะเพียนโอเคครับ